ตอนนี้นะครับเราสามารถฟันธงได้เลยนะครับว่าตระกูลฮุนนะครับของฮุนเซนและฮุนมาเน็ตนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจสีเทานะครับสแกมเมอร์การฟอกเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับใหญ่ยิ่งกว่าทุกธุรกิจที่มีในประวัติศาสตร์ครับไม่ว่าจะเป็นจีนเทาส่วนไหนก็สู้ไม่ได้ครับเพราะอะไรครับเพราะเขมรคือประเทศของเขาครับมีอธิปไตยป้องกันมีกองกำลังแห่งชาติ ป้องกันนะครับอาทิตย์ที่แล้วครับก็มีรายงานว่ามีการสำรวจแล้วครับว่า GDP 60% ของชาวเขมรครับมาจากแหล่งสแกมเมอร์มาจากธุรกิจทุนเทาบ่อนพนันทั้งนั้นเลยนี่แหละครับเห็นไหมครับว่านี่ครับมาเฟียที่ใหญ่ที่สุดในโลกในเรื่องนี้ครับแล้วก็ตอกย้ำกันด้วยครับ เมื่อสำนักข่าวต่างประเทศนะครับได้ระบุมาเลยครับว่านายฮุนโตนะครับหลานชายของสมเด็จฮุนเซนครับเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของฮุยวันกรุ๊ปนะครับเขาสงสัยว่านี่เป็นแหล่งฟอกเงินของธุรกิจสีเทาที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับและตลาดแลกเปลี่ยนเงินดิจิทัลผิดกฎหมายที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับเบื้องหน้านะครับฮุยวันกรุ๊ปซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงพนมเปญเป็นบริษัทที่ให้บริการทางด้านการเงินต่างๆนะครับแต่จากการสืบสวนของหน่วยปราบอาชญากรรมทางการเงินของอเมริกานะครับระบุว่าเบื้องหลังธุรกิจเหล่านั้นนะครับเป็นช่องทางการฟอกเงินมูลค่าอย่างน้อย 4,000 ล้านดอลลาร์นะครับหรือว่าราว 129,000 ล้านบาทในช่วงเวลาตั้งแต่ปี 2021 จนถึงปี 2025 ครับโดยฮุยอันกรุ๊ปครับมีตั้งแต่รายได้ที่มาจากการหลอกลงทุนแก๊งคอลเซ็นเตอร์การใช้ของแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติทั่วตะวันออกเฉียงใต้ครับรวมถึงเงินที่มาจากกลุ่มแฮกเกอร์สายดำซึ่งหนึ่งในนั้นกลุ่ม Lazarus Group กลุ่มแฮกเกอร์ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเกาหลีเหนือและผลงานล่าสุดนะครับมีการแฮกบริษัทแลกเปลี่ยนเงินดิจิทัล Bybit ซึ่งพวกเขาสามารถปล้นเงินดิจิทัลรวมมูลค่ากว่า 1.5 พันล้านดอลลาร์ได้นะครับเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมปีนี้ครับฟินเซนนะครับออกข้อเสนอไม่ให้ฮุยวันกรุ๊ปเข้าถึงระบบธนาคารของสหรัฐเนื่องจากความกังวลเรื่องสายสัมพันธ์กับกลุ่มแฮกเกอร์ลาซารัสของเกาหลีเหนือแต่จากรายงานพบว่านะครับมาตรการดังกล่าวครับไม่ได้ทำให้ปริมาณการซื้อขายทรัพย์สินในฮุยวันลดน้อยลงเลยครับแต่กลับเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญด้วยซ้ำครับหรือแม้แต่การที่ฮุยวันถูกปิดหน้าเว็บไซต์และบัญชีเทเลแกรมก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อปริมาณการซื้อขายเช่นเดียวกันครับ โดยรายงานได้ระบุเพิ่มเติมนะครับว่าฮุยวันกรุ๊ปครับยังคงเปิดช่องทางพิเศษสำหรับผู้ขายระดับ VIP อยู่ครับฟังตรงนี้เลยนะครับมีเงินดิจิทัลนะครับผ่านเข้าสู่ระบบของฮุยวันอย่างน้อยนะครับ 81,000 ล้านดอลลาร์หรือราว 2.6 ล้านล้านบาทนับตั้งแต่ปี 2021 ครับตัวเลขดังกล่าวนี้นะครับส่งผลให้ตอนนี้ฮุยวันกรุ๊ปกลายเป็นตลาดออนไลน์ผิดกฎหมายที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อพิจารณาจากมูลค่าเงินดิจิทัลในระบบครับเห็นหรือยังครับนี่แหละครับตระกูลฮุนประเทศเขมรคือฐานหลักของธุรกิจเทาโดยตรงเลยครับ